จะสังเกตอาการยังไงคะว่าเราควรพาลูกไปพบจิตแพทย์แล้ว อันนี้เป็นในเวอร์ชั่นของจิตเวชเด็กและวัยรุ่นนะคะ เมื่อคลิปที่แล้วพี่หนุ่ยพูดไปถึงอาการประเมินของจิตเวชผู้ใหญ่ วันนี้ก็จะมาพูดคุยในเรื่องของจิตเวชเด็กและวัยรุ่นกันค่ะ ก่อนอื่นพี่หนุ่ยต้องย้ำก่อนนะคะว่าเวลาที่เรามีปัญหาสุขภาพจิตและจิตเวชเนี่ยผู้ใหญ่ก็จะแยกไปหาจิตแพทย์ผู้ใหญ่หรือเขาเรียกว่าจิตแพทย์ทั่วไปนะคะ แต่ถ้าเป็นเด็กก็จะแยกมาหาจิตเวชเด็กและวัยรุ่น ซึ่งจิตแพทย์สองกลุ่มเนี้ยก็จะมีความรู้ความเชี่ยวชาญที่แตกต่างกันสำหรับอาการข้อแรกนะคะ ที่พ่อแม่จะประเมินได้ในเด็กเล็ก ก็คือเรื่องของพฤติกรรมการซนอยู่ไม่นิ่งค่ะ ลูกของเรามีอาการจับวางไว้ตรงไหน แล้วก็ยุกยิกภายในหนึ่งวินาทีหรือเปล่า หรือว่าคุณครูต้องโทรมาบอกคุณพ่อคุณแม่ ตกเย็นไปรับลูกที่โรงเรียนอนุบาล คุณครูจะบอกทุกวันเลยว่าลูกของคุณแม่นะ อยู่ไม่นิ่งเลย เขาไม่นั่งทำงานอยู่ที่โต๊ะของตัวเองในขณะที่พอคุณครูมอบหมายงาน เด็กคนอื่นก็นั่งทำเรียบร้อยดี แต่ลูกของเราทำไมไม่อยู่นิ่ง ไม่อยู่กับที่ เวลาเข้าแถวก็ไปเดินตรวจสอบสำรวจที่เสาธง เพื่อนๆเขาก็ยืนเข้าแถวไประเบียบเรียบร้อยดี แต่ทำไมลูกของเราอยู่ไม่นิ่งเลย มีอาการพฤติกรรมซุกซน และเพิ่มมาจากนั้นอีกก็คือ มีพฤติกรรมก้าวร้าวรุนแรงไปทำเพื่อนนะคะ ไปแกล้งเพื่อนนะ ไปตบหัวเพื่อน อันนี้มีจริงๆเลยนะ ไปตบหัวเพื่อน ไปดึง ไปดึงผมเพื่อน ไปขีดสมุดเพื่อน ไปฉีกสมุดเพื่อนก็มี ถ้าหากว่าลูกของคุณเริ่มมีอาการต่างๆเหล่านี้แล้วนะคะ ก็พี่หนุ่ยแนะนำว่าควรจะไปปรึกษาจิตแพทย์เด็กและวัยรุ่นแล้วค่ะสำหรับข้อที่สองนะคะ อาการที่สังเกตได้ก็คือเรื่องของการเรียนค่ะ แม้ว่าในเด็กเล็กเนี่ยอาจจะไม่มีเรื่องของการเรียนที่เยอะแยะมากมาย แต่ว่าในช่วงประถมต้นเนี่ยก็จะมีเรื่องของเกรดคะแนนมาบ้างแล้วใช่ไหมคะ ถ้าหากว่าเราสังเกตว่าลูกของเราเนี่ยมีเกรดมีคะแนนที่ลดลงนะ จากเดิมเคยได้ สามจุดหก สามจุดห้า แต่ตอนนี้มีเกรดที่ลดลง คุณครูก็แจ้งมาหรือว่าส่งข้อมูลมาให้ทราบว่าลูกของเราเนี่ยมีความตั้งใจหรือมีสมาธิในการเรียนลดลง เกรดก็น้อยลงอะไรเงี้ยนะคะ ก็เป็นที่สังเกตได้อีกข้อหนึ่งนะว่าน่าจะต้องมีอะไรแล้วแหละนะน่าจะต้องมีปัญหาแล้ว ก็น่าจะต้องไปปรึกษากันดูนิดนึงนะคะ ในเด็กเล็กที่สังเกตอีกข้อหนึ่งก็คือ ลูกของเราเนี่ยมีฝันร้ายบ่อยๆหรือเปล่า เออ อันนี้เป็นข้อที่ผู้ปกครองน่าจะต้องมาตระหนักว่าลูกมีฝันร้ายไหมนอนหลับกลางคืนแล้วก็สะดุ้งตื่นร้องไห้กลางคืนมีหรือเปล่า ซึ่งอันนี้ค่ะน่าจะมีปัญหาสุขภาพจิตอะไรเกิดขึ้นกับเขาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพจิตที่มันมีต้นเหตุมาจากครอบครัวพ่อแม่ทะเลาะกัน หรือว่าเขามีปมอะไรที่โรงเรียนเวลาไปโรงเรียนแล้วถูกเพื่อนเบิร์ดกะโหลก หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ถูกเพื่อนทำร้าย ซึ่งอันนี้เกิดขึ้นจริงๆ แล้วก็บ่อยมากนะคะ ที่เด็กถูกทำร้าย ถูกกลั่นแกล้ง แล้วก็เอามาฝันร้าย เอามาเกิดปัญหาที่จะต้องร้องห่มร้องไห้ในตอนกลางคืน แล้วอีกข้อหนึ่งก็คือเรื่องของฉี่รดที่นอนค่ะ ลูกของคุณมีปัญหานี้หรือเปล่า ฉี่รดที่นอนในวัยที่แบบว่าไม่ควรจะฉี่แล้วอะเนาะ ควรจะควบคุม การฉี่ได้แล้วก็ยังฉี่รดที่นอนทุกวันเนี่ยก็ต้องมามาประเมินกันดูนิดนึงว่ามันมีปัญหาสภาพจิตใจอะไรกันหรือเปล่า อันนี้ก็ควรจะต้องแนะนำให้ไปปรึกษาจิตแพทย์เด็กและวัยรุ่นดูค่ะ และปัญหาสุขภาพจิตในเด็กเล็กอีกข้อหนึ่งก็คือเขาร้องไห้ไม่ไปโรงเรียนค่ะ ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมากๆเลยนะคะที่ผู้ปกครองก็กังวลว่าตายแล้ว ก่อนหน้านี้ไปโรงเรียนดีอยู่ เอ๊ะทำไมไปมาได้ สามสี่ วันเกิดอะไรขึ้นกับลูกของฉัน ร้องไห้ไม่ยอมไปโรงเรียนค่ะ ท่าโน้นท่านี้ก็แล้วไม่สามารถที่จะทำให้ลูกเนี่ยไปโรงเรียนได้ อาจจะต้องมาพูดคุยปรึกษากันนิดนึงค่ะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับลูกของเรานี่มาคุยกันในเด็กโตนะคะ พอเด็กที่เขาโตขึ้นมาอยู่ในประถมปลาย แล้วก็เริ่มเข้าสู่วัยรุ่น อันนี้ก็จะมามีปัญหาอีกเวอร์ชั่นหนึ่งนะคะ ซึ่งปัญหาที่มีในเด็กเล็กก็ยังคงมีได้ในเด็กวัยนี้นะคะ เรื่องของสมาธิ เรื่องของเกรดที่ลดลง เรื่องของการแกล้งเพื่อน ปัญหาพฤติกรรมอะไรแบบนี้ก็ยังคงอยู่ แต่ทีนี้ปัญหาในวัยรุ่นที่เพิ่มขึ้นอีกก็คือเรื่องของปัญหาซึมเศร้าค่ะ ลองสังเกตลูกว่าลูกเก็บตัว แยกตัว ปลีกตัว อยู่คนเดียวหรือเปล่า ลูก มีอารมณ์ที่เศร้าร้องไห้บ่อยๆหรือเปล่า หรือว่ามีพฤติกรรมการทำร้ายตัวเองด้วยการกรีดแขน มีการโขกศีรษะกับผนังอะไรแบบนี้นะคะ อันนี้ก็น่าจะเป็นพฤติกรรมที่สอได้ว่าลูกน่าจะมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพจิตแล้วค่ะ และนอกจากนั้นแล้วในลูกวัยรุ่นเราก็อาจจะต้องมาติดตามดูในเรื่องของยาเสพติดด้วยนะคะ ยาเสพติดตอนนี้ก็มีปัญหาไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าปัญหาสุขภาพจิตอื่นๆเลย เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าลูกมีปัญหาในเรื่องของการใช้สารเสพติด ก็น่าจะต้องไปพบจิตแพทย์เด็กและวัยรุ่นค่ะ และปัญหาที่สำคัญอีกข้อนึงในเด็กวัยรุ่นนะคะ ก็คือเรื่องของการปรับตัวการเข้าสังคมค่ะ เรื่องนี้เป็นปัญหาที่ฮอตฮิตอีกมากๆเลยในเด็กโตแล้วก็เด็กวัยรุ่นนะคะ เพราะว่าเขาอาจจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงของร่างกาย อาจจะทำให้เกิดความไม่ไม่มั่นใจในตัวเองนะคะ ในกลิ่นตัวในความสูง ในหน้าอกที่ขยายอะไรก็แล้วแต่ มันอาจจะทำให้ลูกของเราเนี่ยเป็นมีปัญหาในเรื่องของการปรับตัวได้ เขาแยกตัว เขาไม่ เขาใช้ชีวิตอยู่คนเดียวหรือเปล่า คุณครูโทรมาแจ้งคุณแม่ว่าลูกไม่ไปกินข้าวกับคนอื่นเลย ลูกเดินกินข้าวคนเดียว ลูกไม่เข้าสังคม ลูกไม่สุงสิงกับใครอะไรเป็นแบบ เป็นแบบนี้นะคะ เราก็เป็นข้อสังเกตว่าควรจะต้องไปปรึกษาทีมจิตเวชแล้วหรือเปล่า อันนี้พี่หนุ่ยก็มาคุยในเบื้องต้นนะคะ ในปัญหาที่พบเจอบ่อยๆ ในจิตเวชเด็กและวัยรุ่น แล้วก็การไปนัดพบจิตแพทย์เด็กและวัยรุ่น ก็จะต้องมีขั้นตอนมีกระบวนการต่างๆมากมาย ซึ่งเดี๋ยวคลิปต่อไปพี่หนุ่ยจะมาคุยให้ฟังว่าเวลาที่เราจะต้องเตรียมตัวไปพบจิตแพทย์เนี่ย เราจะต้องเตรียมอะไรไปบ้างค่ะ หากผู้ปกครองท่านไหนรู้สึกไม่มั่นใจในการประเมินนะคะ ว่าเราจะประเมินได้ถูกต้องหรือเปล่า อยากจะให้พี่หนุ่ยช่วยประเมินนะคะ ก็ทักมาได้ที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์ค่ะ